ตั้งใจหลับตาจเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนร่างกายของเรานเนี่ยจ้ะตั้งแต่ศีรษะลำคอบ่าไหล่แขนทั้งสองถึงปลายนิ้วมือให้ผ่อนคลายให้หมดลำตัวขาทั้งสองถึงปลายนิ้เ้า ให้ผ่อนคลายขยับเนื้อขยับตัวของเราให้ดีๆนะจ๊ะให้มีความรู้สึกว่าสบายเลือดลมในตวัวของเราเดินได้สะดวกแล้วก็รวมใจไปหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ด ซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราเน่ยในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือหรือจะไม่ง,ง่ายว่าอยู่ในบริเวณแถวกลางท้องนะจ๊ะแล้วกันเลิกถึงประเดี๋ยวคุณหลงปู่ ที่เรานึกกันทุกวันแล้วก็ทั้งวันน่ะน้อมไว้ในกลางกายของเราหรือจะน้อมตวงเราอยู่ในกลางองค์ท่านแดงที่เรานึกทุกวันนะจ๊ะอย่างสบายสบายทำใจให้เบิกบานให้แช่มชื่นนึกถึงหลวงปู่ไปเรื่อย ร้อกับประครใจเดบริกรรมภาวนาสมมาอรหังสมมาอรหังสมมาอรหังภาวนาไปจนกว่าใจของเราจะรู้สึกว่าไม่อยากจะภาวนาต่อไปอยากนึกถึงวะเดวคุณลงปู่อย่างเดียว อีกกลางกายหรือเรานึกกายของเราตัวของเราอยู่ในกลางองค์ท่านนึกใก้ท่านใสเป็นแก้วบางใสเป็นเพชรบางอย่างสบายสบายนะจ๊ะวาระนี้เป็นวาระที่สำคัญเป็นช่วงเวลาที่สำคัญ สำหรับชีวิตของเราที่เด็กเกิดมาเป็นมนุษย์ในวันหนึ่งทีเดียวที่เราจะได้มารอเหมือไม่ได้คุหลวงปูผู้คนพอวิชาธรรมกายดีทองคำหนักหนึหน่งตันนี้ในวาระตรงกับวันคล้ายวันเกิดที่รูปกายเนื้อของท่านซึ่งเป็นวันศุกร์ที่สิบตุลาคม เมื่อนึ่งปีที่ผ่านมาเอาพ้องตรงกันเป็นวันเดียวอย่างอัศจรรย์ทีเดียวนานๆก็นนจะมีการมาเกิดขึ้นอย่างนี้สักทีหนึ่งพระเดียวคุณหลวงปู่เป็นบุคคลที่มีคุณธรรมและคุณวิเศษอันสูงส่ง มีมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่แตกต่างจากมวลมนุษยชาติที่ผ่านมาแนด่ดีและนในปัจจุบันนีรวมถึงที่จะมีต่อไปในอนาคตเป็นมโนปณิธานที่จะปราบมาประหารกิเลสห้สินเชื้อเิลเศษ จกนกระทั่งไปสู่ที่สุดแห่งธรรมนี่เป็นมโนปณิธานที่ยิ่งใหญ่ซึ่งพามาในอดีตนั้น,นท่านผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วผู้เห็นแจ้งแทงตลอดในธรรมบัณฑิตน,นักปราชญ์ทั้งหลายเนี่ยก็ไม่เคยตั้งความปรารถนาอย่างนี้มาก่อน จนกระทั่งมีคำกล่าวของอพระเดชพระลุงปู่ในบทเทศน์บทหนึ่งที่ท่านได้กล่าวว่าตลอดแสงโกจัจุวาลัน,นอนันตจักรวาลและกนานิพนา์ถอดกายไม่มีผู้ใดเลยที่ครู้เรื่องการปราบมาันก็แปลว่าไม่มีการปราบมามาก,ก่อนเลยนอกจากท่านและก็ หมู่คณะของเรานี่แหละจึงได้ติดตามตามติดท่านมาตลอดในช่วงระยะเวลาเป็นยาวนานบางท่านก็ต่อเรื่องบางท่านก็พลัดกันไปในบางชาติเพราะความประมาทในการดำเนินชีวิตที่ผ่านมาพยานคำกล่าวของท่านเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย เป็นคำกล่าวที่ออกมาจากใจหยุดนิ่งใจที่บริสุทธิ์ปราศจากอุปกิเลสทั้งหลายแล้วไม่ได้ปรารถนาที่จะให้ใครยกย่องสรรเ,เสริญหรือชื่นชมหรือว่าจะอวดตริมนุษยธรรมทั้งหลายแต่ว่าเป็นการเปิดเผยในสิ่งที่ท่านได้กระทำมาซึ่งถือว่า เป็นบุญญาลาภของเราที่ได้ยินได้ฟังในสิ่งนี้พระถ้ายคำประโยคนี้เนี่ยทำให้เราเกิดการเปลี่ยนแปลงชีวิตใหม่ไปสู่เส้นทางที่สูงส่งเดินตามรอยมโนปณิธานของท่าน,เ,นเพื่อจะไปถึงที่สุดแห่งนรำเพราะท่านเคยกล่าวเอาไว้ว่าตราบใดเนี่ย เรายังไปไม่ถึงที่สุดแห่งนรำคือยังปราบมารไม่สิ้นเชือ้อยังมีเศษเหลืออยู่อย่างนี้แล้วเราก็สรรพสารสรสรพสิ่งทั้งหลายก็ยังตกเป็นเฉลยคือความเป็นบาปเป็นท่าของพยามอนตลอดไปไม่ไ่าทะอยู่ในภพภูมิในกตามนี่ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัว ของเราทีเดียวมันเป็นอันตรายสำหรับชีวิตทีเดียว,วในสังสารวัตรเพราะฉะนั้นนี่วันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งที่เราจะท้องรวมใจมาหยุดนิ่งๆนงนมๆที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดโดยทิ้งทุกอย่างวางทุกสิ่งแล้วกรนิ่งอย่างเดียว มีประเดีย๋ยวคุณหลวงปู่นะเป็นอารมณ์ให้เป็นทางมาแห่งบุญใหญ่ที่มาเกิดขึ้นในยากแก่เราทั้งหลงายเราก็จะได้เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายจะได้มีอุปกรณ์ในการสร้างพระมีให้มันสมบูรณ์เช่นมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติ ลยะยศเสริญสุขมรรคผลนิพพานวิชาธรรมกายเป็นต้นที่ตามตัวเราไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมจะทำให้การสร้างบารมีของเราเนี่ยสะดวกสบายยิ่งกว่าชาตินี้มากมายนะักละจากโลกนี้ไปแล้วก็จะได้ ไปอยู่ดุสิตบุรียฟยธมรมิเศษเขตบรมโพธิสัตว์หรือสวรรค์ชั้นญญด,ญญญดุสิตสวรรค์ชั้นที่สีซึ่งเฉพาะผู้มีบรารมีเท่านั้นบรมโพธิสัตว์ทั้งนั้นจึงจะไปอยู่ตรงนั้นได้นี่ก็เป็นเรื่องที่เราก็จะต้องรับทราบแล้วก็ตั้งใจ ที่ทำจิตให้เลื่อมใสในพระเดชคุณหลวงปู่ให้นึกน้อมเอามาหาสุวรรณนิธิที่เราได้รับไปแล้วนะมาน้อมไว้ที่กลางกายก่อนที่เราจะได้ประกอบพิธียันมาหาสุวรรณนิธิจะตั้งนึกน้อมมาหาสุวรรณนิธิ งเป็นโลหะกลมๆสีทองไว้ในกลางกายของเรากลางหลงปู่ของเราแล้วก็ทำใจให้หยุดนิ่งๆนุ่นมๆเบาๆจะเปสบาย,บายพร้อมกับประคองใจเดริกรรมภาวนา สัมมาอรหังสัมมาอรหังสัมมาอรหังเรื่อยไปยมหาสุวรรณนิธินี้เนี่ยก็จะได้ไปเชื่อมสายบุญกับเดวคุลงปูบุญนี้ก็จะได้เกิดขึ้นกับเรานะจ๊ะไปด้นก่อนที่เราจะประกอบพิธียันมหาสุวรรณนิธิ ใกล้ประคองใจให้หยุดนิ่งๆนุ่มๆ,มๆเบาๆสบายๆและก็ภาวนาะสัมมาอรหังเรื่อยไปเลยนะจ๊ะต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ